เวลา
เอ้ยเอ้ยอันนี้ไม่ได้นี่การต้องเออ
เอาบอยเอาอีกทีมึงเอาชุดไหน
ไม่เอา
ไม่
พี่หาพี่ใส่เกงเยอะพอแล้ว
ไหนก็มี
เออ
พี่จะเล่นเหรอ
ยายมีกันเนี่ย
เออเอาแขนยาวนะแคทจะได้ประจำ
โอเคแบบนี้ค่ะ
มาจ้าพี่น้องกำลังพาเด็กๆมา เลือกชุดว่ายน้ำค่ะ จะลงเล่นน้ำค่ะสวนน้ำค่ะ
พี่ใหม่เล่นด้วยดิ
ฟ้านี่
สวนน้ำอะไรคะพี่
ยิ้มแย้ม
สวนน้ำยิ้มแย้มมาสั้น
มีแต่ไซส์เด็กอะ
กูก็เลย
อันนี้ยิ่งยิ้มใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ดูชุดว่ายน้ำผู้หญิง
อันนี้มาจากไหนนี่ อันนี้มาจากไหน
โอ้โห
แบบนี้เลยแคท
เกิดอาการฉุน
โอโอเคให้ฉันแล้ว ไม่ใช่
เออ นั่นแหละลูก
ออกลาดีแล้ว
เอาเออ อันนั้นแหละ
เร็วจืด
ห้าสิบเลยนะ
ให้ไอการ
ดูราคาด้วยนะ
ผู้สูง
เอาหิบเอาลูกเอานั่นแหละ
พี่บอยอ่ะ
เออ ห้าสิบสี่สิบของอีการสี่สิบของแค่
พี่ต้องกางเกงกับเสื้อ
พี่เอาเสื้อด้วยเหรอ
ห้าสิบ
ใช่สิ ไม่ใส่เสื้อได้ไงล่ะอายเขา
พี่บอยก็เล่นได้ เปลี่ยนค่ะ
พี่บอยเอาตัวนี้มึงพี่บอยเฮ้ย
ใหญ่
ใส่ไม่ได้
กะระยะใส่ไม่ได้ก็คือจบ
อันนี้กระโปรง
น่าจะใส่ได้ตัวนี้
โอ้คนอย่างเธอเนี่ยนะใส่ตัวเล็กแค่นี้
มันก็มีแค่ไซส์นี้แหละ
เออ นั่นแหละนั่นนะมือนั่นก็มีไซส์นั่นแหละ
เออ นั่นแหละ
เล็กไป
เนี่ยไป
นี่แค่นี้
ไปนี่พี่บอยนะ
ใหญ่ แล้ว
แคท
อยากได้แขนยาวอ่ะ
เออ นั่นแหละลูก
ใหญ่
นั่นแหละผู้ดีแล้วนะเออ
กางเกงไง
ก็อยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ
เป็นผู้ชายต้องกางเกงกันไง
เกงอยู่นี่
อ๋อเหรอ
ตอนล่างเปื่อย
กูนึกว่ามึงจะเอากระโปรง มึงมึงไม่เอากระโปรงอ่ะ
หาตัวใหญ่ๆเข้าไว้
สายน้ำใส่พี่บอย
เอาเอา
เอาไปเปลี่ยนไง
เอาแล้วดูป้ายจ่ายตังค์ยัง
อยู่ในนี้เขา
ไม่คนละอันนี้ของการนะสี่สิบของแค่ห้าสิบ
เอาเปลี่ยน ไอ้บอย
ห้าสิบเลยเหรอ
เงินอะไรเนี่ย
อันนั้นหกสิบ
สองชุดหกสิบ แปดร้อยห้าสิบ
อันไหนสองชุด อ๋อ
สามสามสุด
ร้อยห้าสิบ
อันไหนบ้างสามชุด
หลายชุด
ของ อ๋อรวมหมด
รวมหมด
ผมใส่ตัวไหนได้บ้างอะกางเกง
เอาก็เออก็มันคนละราคาเนาะ
เออเกง
เออราคาไม่เหมือนกันน่ะ
ไม่อันไหน
มันไม่ใช่สี่สิบสี่สิบ
แม่พี่บอยบอกให้หาให้หน่อย พี่บอยใส่ตัวไหนได้
โอ้ย บัดมีเมียได้สามารถให้กูหาให้บ่โอ้โห
เออมันรัดไป เออมันรัดไปอ่ะ
วะริยะ เอ้ยวิริยะ
เออ นั่นแหละนั่นน่ะโตในมือมึงนั่นน่ะโตแค่เออ นั่นแหละ เออ
กลัวใส่ตัวนี้ไม่ได้มากเลย
แต่ตัวนี้ได้
เอาแล้วไม่เอาโค้กอะไร
พ่อ
เอาใส่
มากิน
พ่อ
มัดนี่แหละ
เลยโค้กแล้วหมดเนี่ย
หนูกลัวใส่แล้วมันเท่านี้อ่ะ
ใส่มัด
ก็ยังไงสิ
โค้กน้ำแข็งมากินเลย
เอาเอาใส่มัดนั่นแหละเดี๋ยวแบบ
เออ มีกางเกงซ้อนอยู่